เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บสั้นไม่แป๊บยาวเนาะ เพราะว่า ก็ต้องการบันทึก รายการวิทยุโทรทัศน์ ถ่ายทอด อ่าก็ปรากฏว่า ได้บ้างไม่ได้บ้าง อะไรๆในโลกนี้มีถ้อยคำปรากฏในพระไตรปิฎกว่า โลกนี้ร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็ม เป็นธาตุแห่งตัณหา อ่ะเมื่อ ไม่ได้ก็ทำใหม่ เขาว่ากันว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้า ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ได้ ขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน วันนี้จะลงไป จากเวทีภายในเวลาไม่นานนัก เพื่อจะได้มีเวลาเดินทางไปวัด ธาตุทองศาลาสวดศพที่สี่เวลา สิบแปดนาฬิกาจะแสดงธรรมที่นั่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่นำพาประชาสัตว์ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้วรวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะดีพุทโธธัมโมสังโฆ กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ กราบพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทุกชีวิต วันนี้เป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเส็ง ซึ่งนานๆจะมีวันแรมสิบห้าค่ำ สักครั้งหนึ่ง ก็ขอส่งความรู้สึกดีๆมายังพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมและไปแสดงพลัง ตามคำพูดของคุณกิต เอ็ม ซี บนเวทีเมื่อสักครู่นี้ ไปแสดงพลัง ขอโทษเถอะ พอพูดถึงคุณกิตเนี่ยเห็นเขาเดินลงมาจากรถเข้าไปสู่ที่พักผ่านที่นั่งอาตมา อาตมาก็ทักทายว่ากิต เหนื่อยหน่อยนะ กิตเขาตอบว่าไม่หน่อยหรอกเหนื่อยชิบหายเลย ขอโทษนะทำเป็นคนคุ้นเคยอะนะเขาก็ไม่ได้พูดกับอาตมาโดยตรงหรอกเขาพูดกับ พี่ๆน้องๆซึ่งอยู่ข้างๆด้วย เมื่อกี้นี้คุยกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งกลับมาจากการไป ยืดเส้นยืดสายข้างนอกมาถ้าทางเขาหิวมากเลยนั่งรับประทานอาหารอยู่ใกล้ๆเขาบอกว่าวันนี้สุดๆเลยเขาบอกว่าแบบนั้นนะนะ วันนี้สุดๆเลย ก็เข้าใจได้แล้วก็เห็นใจแต่ทำยังไงได้ในเมื่อประเทศไทยเนี่ย มีโจทย์ที่แก้ยากเนาะ ที่เขาบอกเป็นรัฐพันลึกอาตมาก็ไม่ค่อยเข้าใจคำว่ารัฐพันลึกเท่าไหร่นักหรอกเขาบอกว่า มี เครือข่ายใยโยงจาก จากเบื้องบนหรือจากอะไรก็แล้วแต่เป็นรัฐพันลึก ก็พูดกันไปอะแต่ที่แน่ๆก็คือว่า เราต้องอาศัย น้ำพักน้ำแรงอาศัยความอดทนนะนะ อดทนมีคำอยู่สองคำอยู่ในคำคำนี้หนึ่งอด สองทน มันเป็นคำที่เป็นเหตุซึ่งกันและกันเนี่ยอดแปลว่าอดในสิ่งที่เราชอบ ส่วนทนแปลว่าเราทนในสิ่งที่เราไม่ชอบ จริงไหม อย่างพี่น้องมาชุมนุมเนี่ยพี่น้องมาอด และทน คือแน่นอนเราอยู่บ้านเราสบายกว่านี้เยอะเลยทีเดียวอะ อยากจะกินก็กินได้ตามใจอยากจะนอนก็นอนได้ตามใจอะ อยากจะใช้ชีวิตตามอัธยาศัยของตนเองก็เป็นไปได้ดังใจอะ แต่พอพวกเรามาร่วมชุมนุมเนี่ย เราก็ต้องลดความเป็นส่วนตัวเนี่ยเพื่อให้เป็นไปได้กับส่วนรวม เนี่ยเห็นพี่น้องของเราแต่ละแม่ ใส่เสื้อชาติไทยว่าไทยแลนด์นะนะรู้สึกจะใส่กันหลายคนแล้วนี่เนี่ยใส่เสื้อไทยแลนด์ แล้วก็ข้างหลังก็ ห้อยคอด้วย ด้วยอะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่า ฮะ นั่นแหละก็คือ ธงชาติไทยก็แล้วกัน สัญลักษณ์แห่งความเป็นชาติไทยที่พวกเราใช้กันอยู่ ก็จะเป็นการแสดงพลัง ของความ รักความสามัคคี ภาษาสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงใช้คำพูดว่า รู้รัก สามัคคี โดยพระองค์ตรัสว่า คำว่ารู้รักกับสามัคคีเนี่ยต้องเว้นนิดนึงเพราะไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นรู้รักษา มัคคีซึ่งจริงๆก็ไม่ผิดอ่ะเพียงแต่ว่า รู้รัก กับสามัคคีเนี่ยมันเป็นคำที่ต่อเนื่องกันเหมือนกับคำว่าอดกับทนนี่แหละพี่น้อง อดแปลว่าเรารู้จักอดในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็จะต้องทน แปลว่าทนในสิ่งที่เราไม่ชอบ อย่างกรณีที่เรามากินอาหารมังสวิรัติที่เราแจกณโรงบุญคปท.กองทัพธรรมเนี่ย หลายคนไม่รู้สึกถูกปากแต่จริงๆเวลากินทุกทีก็ถูกที่ปากทุกทีเลยโยม เวลากินไม่เห็นถูกที่อื่นนอกจากถูกที่ปากจริงไหมโยม โยมพยายามบอกกับตนเองนะกินมังสวิรัติเนี่ยแรกๆจะไม่อร่อยแต่ถ้ากินบ่อยๆมันจะอร่อยไปเองนะ ความดีก็แล้วแต่ เวลาเราทำความดีแรกๆเนี่ยมันไม่ชี้ชวนให้เกิดการกระทำหรอกการทำความดีเหมือนกับการกินอ้อยจากปลายไปหาโคน ส่วนการทำไม่ดีทำชั่วเนี่ยเหมือนการกินอ้อยจากโคนไปหาปลาย อุปมาแบบนี้พี่น้องเข้าใจไหม การกินอ้อยจากปลายไปหาโคนเนี่ยหมายความว่ามันเริ่มจากจืด แต่มันจะค่อยๆหวานไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด การทำความดีเป็นแบบนั้นเนี่ย มีถ้อยคำปรากฏในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคล ดื่มน้ำผึ้ง ตราบใดที่ยังไม่รู้รสของน้ำผึ้ง ก็จะมองดูว่าน้ำผึ้งนั้นเนี่ย ไม่หวานหรืออะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่แต่มีอุปมาในพระไตรปิฎกบอกว่าบุคคลดื่มน้ำผึ้งเจือยาพิษเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่ได้รับพิษของยาพิษนั้น ก็จะรู้สึกแต่เพียงแค่ว่าน้ำผึ้งนั้นหวาน ต่อเมื่อใดที่ยาพิษนั้นให้ผลก็จะรู้ว่านั่นคือยาพิษ เนี่ยคนที่ทำชั่วแล้วเขายังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมเนี่ยเขากำลังดื่มน้ำผึ้งเจือยาพิษนะ จริงๆมียาพิษอยู่ในนั้นเนี่ยแต่ปรากฏว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันมีปริมาตรปริมาณมากกว่าเขาก็เลยได้รับแต่ความอร่อยของน้ำผึ้งเขายังไม่ได้รับผลของยาพิษ ต่อเมื่อใดที่ยาพิษให้ผลเนี่ย นั่นแหละเขาก็จะรู้ว่านั่นคือยาพิษ เนี่ยกรณีคลิปเสียงกัมพูชาไทยล่าสุดเนี่ยจริงๆมันเป็นการให้ผลของกรรมนะ ตามที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่ายาทิสัง วัปเตพีชังตาทิสังลัปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังนะ แปลว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น บุคคลใดทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีบุคคลใดทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว อีกประการหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องการทำความรู้จักคนเนี่ยนะ อาตมาจะนำเรื่องในพระไตรปิฎกมาเล่าให้พี่น้องฟังสักเรื่องหนึ่ง เอ่อครั้งหนึ่งเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยทรงประทับอยู่ ในที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเห็นคน แต่งชุดนักบวช นะท่าทางสมถะท่าทางมักน้อยสันโดษท่าทางเคร่งครัดเดินผ่านมา พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ย แสดงท่าทีคารวะ นอบน้อมเคารพคนกลุ่มนั้นที่แสดงรูปแบบภายนอกเหมือนคนนักบวชเดินผ่านมา แล้วก็พูด ตรัสว่าโอ้ น่าเลื่อมใสศรัทธาพระภิกษุหรือนักบวชเหล่านี้เหลือเกินเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตอนหนึ่งว่าการที่เราจะรู้จักใครเนี่ยเราจะต้องรู้จักด้วยการคุ้นเคยกันนานๆ และจะต้องมีปัญญาประกอบด้วยเราจึงจะตัดสินได้ว่าน่าเลื่อมใส หรือไม่น่าเลื่อมใส อันนี้คือคำตรัสของพระพุทธเจ้าหนึ่ง ต้องอาศัยเวลา คือหมายความว่าต้องอาศัยเวลาอยู่ร่วมกันนานๆเราจึงจะรู้สอง เวลาอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องอาศัยปัญญา สองอย่างเนี้ยที่จะทำให้เรารู้จักอย่างอาตมารู้จักคุณทักษิณเนี่ย ในสมัยแรกๆไทยรักไทยเนี่ย อาตมาก็รู้สึกปลื้มเขามากเลยทีเดียวอะ อาตมาสนับสนุนเขาอะอย่างยิ่งเลยทีเดียวอะพูดก็พูดเถอะ เป็นแนวหน้าในการสนับสนุนคุณทักษิณเนี่ย ในช่วงแรกๆนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเราอาศัยเวลา น้อยไป และข้อสำคัญก็คือเรามีปัญญาน้อยไป เราจึงไปมองดูว่าเออเขาดีน่าสนับสนุน อาตมาเชื่อว่าหลายคนก็คงคล้ายๆอาตมานั่นแหละช่วงแรกๆยังไม่มีเวลายังไม่มีปัญญา แต่ต่อมาเนี่ยพอเวลาผ่านไปพอปัญญามากขึ้น เราก็รู้ว่าเอออันนี้ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ของจริง ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชาอ๋อ เออพอเรามารู้ที่หลังเนี่ย หลังจากอาศัยเวลาไปสี่ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะ ลุงจำลองก็เหมือนกันลุงจำลองก็สนับสนุนนะ แล้วก็พอผ่านไปพอเข้าสู่สมัยที่สองเนี่ย เขาควบรวมพรรคการเมืองสสได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนแรกสส ไทยรักไทยได้สองร้อยสี่สิบแปดเขาบริหาร แผ่นดินจนครบสี่ปี ปิดจ็อบในช่วงนั้นคะแนนก็ยังสูงอยู่นะ ครั้งที่สองเนี่ยเขาควบรวมได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปรากฏว่ามากจริงแต่ในที่สุดไปไม่รอด ไปไม่รอดต้องระเหตุออกจากประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ผ่านไปเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วก็กลับมาสู่ประเทศไทย นะ คือสิ่งหนึ่งซึ่งอาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องให้ได้รับรู้ความจริงว่า กรณีที่เรายกตัวอย่างคุณทักษิณเนี่ยเพราะว่าเป็นบุคคลที่เราเกี่ยวข้องด้วย เราเคยมีความรู้สึกเป็นบวกร่วมด้วย ปัจจุบันนี้เราอาจจะรู้จักใครบางคนนะนะ แล้วเราก็รู้สึกรักรู้สึกชอบคนคนนั้น ฝากความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนคนนั้น และต่อมาเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจริงไม่จริงอะ ของจริงหรือของปลอมอะ อย่างวันนี้เราไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ใช่ไหม มาไปเพื่อทวงถามอะ ตามที่พวกเราได้ไปแสดงพลังกันมาแล้วเอ๊ะ คนนี้เนี่ยจริงหรือปลอมอะดูหน้าตาดีนี่ แล้วก็เห็นข่าวว่าเป็นคนที่ ทำงานทำการนะนะมีความจริงจังในการทำงานพยายามที่จะทำเรื่องพลังงานเรื่องอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็มีคนถามว่าเอ๊ะคุณพยายามแก้กฎหมายพลังงานเนี่ยแล้วเมื่อไหร่คุณเอากฎหมายนี้เข้าสภาสักทีอะ เนาะให้มันออกมาเป็นกฎหมายอย่างเป็นกิจลักษณะเลยอะ มีคนเขาบอกว่าคุณแก้กฎหมายพลังงานคุณแก้กฎหมายพลังงาน นั้นก็คุณก็แก้อยู่นั่นแหละ นะกี่ปีกี่ปีก็แก้อยู่นั่นแหละไอ้ที่จะได้มรรคผลเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็กำลังรอคอยดูอยู่ว่าขนาดไหนอย่างไร มีเลขาพรรค ไทยรวมไทยสร้างชาตินี่แหละไม่ต้องอื่นไกลคุณขิงอ่ะ คุณขิงก็ออกมาบอกว่า แม่ถ้าผมเป็น แฟนคลับเนี่ยผมก็จะคิดเหมือนแฟนคลับนี่แหละแต่เนื่องจากว่าผมเองนี่เป็นกัปตันด้วย ผมก็เลยต้องคิดแบบกัปตันนะนะ <laughs> ขิงเองเนี่ยยังเผ็ดไม่พอ ยังไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงถ้าเป็นอาตมานะอาตมาบอกตรงๆ อาตมาจะไม่อะไรมากหรอกอาตมาเอาแพทองธารออกไปก่อน อาตมาเอารัฐบาลล้มไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดำเนินการอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นอย่างไรเราก็คนฉลาดมีตั้งเยอะแยะไปที่เขาบอกอะไรรู้ไหม กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะ แต่นี้กรุงรัตนโกสินทร์อาตมาก็เชื่อว่าไม่สิ้นคนดีเหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เราก็ฟังไว้หมดนั่นแหละใครเขาจะพูดแบบไหนอย่างไรอะ แต่การที่เราจะไว้วางใจการที่เราจะเชื่อใครคนใดคนหนึ่ง บัดนี้อาตมาอยากจะฝากคำสอนในพระไตรปิฎกไว้เนาะ วันนี้อาตมามาสั้นๆ มาไม่ยาวอะ จริงๆมีคิวที่วัดธาตุทองเวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ย อาตมาจะยกเลิกคิวที่นี่สักก็ได้แต่อาตมาไม่อยากยกเลิก อาตมาอยากจะมาให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยบ่อยได้ ตราบใดที่ทางทีมงานเขาไม่เบื่ออาตมานะ อาตมาก็จะมา คือคืออย่างนี้ อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องไว้ว่า บางทีบางครั้งเนี่ย เราจะต้องยึดถือคำในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า จริงๆเป็นคำในชาดกเนาะความว่า เพราะความไว้วางใจ ภัยจึงตามมา อันนี้เป็นคำในพระไตรปิฎกพี่น้องช่วยจดจำไว้ด้วยนะ เพราะความไว้วางใจ ภัยจึงตามมาขออนุญาตพูดเป็นครั้งที่สาม เพราะความไว้วางใจ ภัยจึงตามมา อย่างอาตมาสมัยแรกอาตมาไว้วางใจคุณทักษิณนี่แหละสุดท้ายภัยก็เลยตามมา ด้วยรายละเอียดพวกที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วต่อมาเราก็ไว้วางใจคนอื่น ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับคุณทักษิณเนี่ย แล้วเราก็เชื่อว่าบุคคลที่เราไว้วางใจเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ณวันนี้อาตมาอยากจะฝากบอกกับพวกเราว่า จงตั้งตนอยู่กับความไม่ประมาท คุณจะรักใครคุณจะชอบใคร คุณมีสิทธิ์รัก คุณมีสิทธิ์ชอบ คนคนนั้นไม่มีใครห้าม แต่คุณอย่าไปฝังใจ กับใครคนใดคนหนึ่งว่า คนนี้เท่านั้นที่เป็นคนดี คนนี้เท่านั้นที่เป็นคนดีและฉันเชื่อว่าคนนี้เท่านั้นที่เป็นคนดีคือถ้าคุณฝากความดีไว้กับคนเนี่ย อันนี้โอกาสผิดพลาดเนี่ยสูงมาก แต่ถ้าคุณพยายามฝากความดีไว้กับ ความดีคือฝากความดีไว้กับส่วนรวม อย่าฝากความดีไว้เป็นส่วนตัว โยมจำไว้นะ เพราะว่าโยมฝากความดีไว้เป็นส่วนตัวคนนั้นเป็นคนดี เดี๋ยวต่อมาพอคนนั้นไม่ดีเนี่ยโยมก็จะอกหักผิดหวัง จริงไหม แต่ถ้าเราฝากความดีไว้กับความดีเนี่ยโดยที่ไม่ต้องฝากไว้กับตัวบุคคลก็ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เราเอาความดีนั้นเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติที่ตัวเราอะ เพื่อให้เราได้มีโอกาสทำความดีนั้น โดยที่ไม่ต้องไปฝากความไว้เนื้อเชื่อใจกับใครคนใดคนหนึ่งว่าคนคนนั้นเป็นคนดี ฉันทุ่มเทจิตใจกับเขาทั้งหมดเลยทีเดียวอะ โยม อาตมาขออนุญาตพูดธรรมะจากกรณีกัมพูชากับ ประเทศไทย โยมเห็นภาพคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณกอดกันตัวกลมเลยไหมโยม แล้วไม่ใช่กอดกันอย่างเดียวจะจุมจุมพิษกันด้วย จูบกันด้วย ทำยังก็เป็นตุ๊ดนะ <laughs> ขอโทษนะ <laughs> เอาเถอะก็แซวแซวนิดหน่อยเป็นอะไรไปละแต่อาตมาว่าตอนที่เขาแสดงความสัมพันธ์แสดงความรักกันเนี่ย ทำไมเขาต้องกอดกันขนาดนั้น ถ้าเป็นอาตมาอาตมาไม่ตอบฮะโยม โยมโยมจะบอกว่าไงพูดดังๆสิให้อาตมาได้ยินหน่อย เสแสร้งใช่ไหมดัดจริตใช่ไหม ตอแหลใช่ไหมเออ <laughs> ถือว่าโยมพูดกันแล้วกันอาตมาไม่ได้พูดนะเนาะ ตอนนี้ เชื่ออาตมามองว่าบทบาท action ที่คุณฮุนเซนก็ตามทักษิณก็ตามแสดงออกกันเนี่ย มันเป็น over action อาตมาว่างั้นนะนะ คำว่า over action เนี่ยเป็นคำของทักษิณ ที่ตำหนิตีเตียนทหารแถวชายแดนไทยพม่า ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยทักษิณเคยติเตียนทหาร ว่า over action มาซึ่งอาตมาแปลเองว่ามันหมายถึงว่าแสดงออกเกินไปอ่ะ นะล้ำหน้าเกินไปอ่ะ ออฟก็คือ over action ก็แล้วกันดูจะเป็นภาษาอังกฤษดี คืออาตมากำลังจะโยงมาสู่ประเด็นธรรมะว่า ต่อให้คุณไม่เสแสร้งนะ การกอดกันการแสดงความรักกันระหว่างฮุนเซนกับทักษิณเนี่ย คุณมีความรักกันดูดดื่มแบบนั้นจริงๆอะนะ อาตมาก็ว่าไม่ควรนะ เพราะว่ามนุษย์เราไม่ควรจะรักกันขนาดนั้นจริงไหม มนุษย์เราเวลารักกันไม่ควรจะรักกันมากเกินไป เพราะมีคำตรัสของพระพุทธเจ้าปรากฏในพระไตรปิฎกความว่า อันนี้ยกให้เป็นปัญญาสูงสุด ของพุทธะเลยนะพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคล ไม่พึง อาตมากำลังทบทวนพระไตรปิฎกบางทีก็มาบางทีก็ไม่มา พึงอย่า รักใคร พึงอย่ารักใคร หมดใจหมดจิตอันนี้ไม่ใช่สำนวนในพระไตรปิฎกแต่เป็นสำนวนอาตมาเองอาตมาแปลมาจากพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพระไตรปิฎกจริงๆเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยอาตมาก็จะพูดก็แล้วกัน